สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับโซล่าเซลล์แท้งค์น้ำหอสูงนะครับผมวันนี้ อยู่ที่ด่านขุนทดนะครับผมฟาร์มวัวนะครับผมอันนี้วัว เป็นวัวพันธุ์บราห์มันทั้งนั้นเลยนะครับผม วันนี้ยัง ฟาร์มสวยๆนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงหญ้านะครับ สวยงามมาก อันนี้ปลูกหญ้าให้วัวเลยครับผม อันนี้ก็เป็นโซล่าเซลล์อันนี้เรามาติดให้ลูกค้าชุดหนึ่งแล้วนะเป็นสูบน้ำบาดาลลงเติมสระครับวันนี้เราจะมาติดตั้งอีกชุด สำหรับงานที่ ขึ้นแท้งค์น้ำนะครับผม ขึ้นแท้งค์น้ำหอถังสูงชุดนี้ งานคุณภาพเลยนะครับผมอันนี้โครงสร้างตัวนี้จะเป็นโครงสร้างปูนนะครับผมเสาหน้า6นะครับ ตัวนี้รับถัง2,000ลิตรนะครับ1,000ลิตร2ใบนะครับ ชุดนี้ บรรยากาศดีมากนะครับผมฝนก็เหมือนจะตกนะครับทำท่าจะตกแหละ อันนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดอยู่ด้านข้าง ทางเป็นรั้วคาวบอยสวยๆเลยครับผม คนใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์งานแท้งค์น้ำหอสูงงานโซล่าเซลล์นะครับ ขอบคุณครับ